วิวยกให้ชิ้นนี้เป็นเครื่องดูดฝุ่นลูกรักค่ะทุกคน
อะไรรู้ไหม
ดูดีขนาดดูดตรงบันไดอะ
ก็คือไม่มีสายไม่ต้องรุงรังค่ะ
นี่คือเครื่องดูดฝุ่นจากคาโดนิโอค่ะทุกคนมีหัวมาให้สามแบบพร้อมกับไส้กรองสองอัน
พร้อม
หัวที่วิวใช้บ่อยที่สุดก็จะเป็นหัวยาวอันนี้เลยนะคะรูปทรงก็จะเหมือนเครื่องดูดฝุ่นทั่วไปเลยค่ะ
ค่ะ
แต่ที่เลิศกว่าก็คือน้องไม่มีสายและด้วยความที่น้องตัวเล็กนะคะ
และ
ทุกคนน้องก็จะมีน้ำหนักที่เบาค่ะ คือถูบ้านเนี่ยเป็นครึ่งชั่วโมงอ่ะชั้นล่างชั้นบนอ่ะไม่เมื่อยมือเลย ตามบันดงบันไดอะไรก็คือทำความสะอาดง่ายมากทุกคน เจ้าเครื่องนี้ได้มาครั้งแรกจะต้องชาร์จแบตก่อนนะคะถามว่าน้องใช้งานได้นานแค่ไหนตอนนี้เป็นการใช้งานรอบที่สามของวิวนะ
ถาม
หลังจากที่ชาร์จเต็มเนี่ยวิวก็ดูดทั้งชั้นบนแล้วก็ชั้นล่าง ตอนนี้คือแบตน้องก็ยังไม่หมดค่ะนี่คือผลงานชั้นบนชั้นล่างทุกคนคือผมเยอะมาก
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆนะคะ ถอดออกมาแล้วก็แบบนี้เลยจ้า ทีนี้ไปดูอีกหัวหนึ่งนะคะ ทุกคนหัวเนี้ยเอาไว้ใช้แบบว่าตามซอกขอบประตูอะไรอย่างเงี้ยทุกคนซึ่งวิวไม่ค่อยได้ใช้นะคะ
น่าจะ
หัวนี้จริงๆก็คือไม่เคยใช้หัวนี้เลยข้ามไปนะคะ
จริง
หัวที่ใช้อีกหัวหนึ่งจะเป็นอันนี้ค่ะทุกคนวิวเอาไว้ดูดในรถแต่จะทดสอบดูดผมให้ทุกคนดูก่อนนะคะ เป็นไงเลิศไหมเดี๋ยว slow motion ให้ดูอีกที ฮันน่ะเลิศอยู่นะทุกคนว่าน้องไม่ได้คือพลังดูดของน้องวิวจัดว่าพอตัวในสำหรับเครื่องดูดฝุ่นที่เป็นเครื่องเล็กแบบนี้นะคะแล้วดูดูดตามซอกตรงนี้นะทุกคนแงะเข้าไปน้องก็เอาฝุ่นผงออกมาหมดนะแล้วคือทรายตรงนี้ติดรองเท้ามาประมาณ
ค่ะ นะคะ
สามสี่ วันแล้วนะไม่ยอมเอาไปเททิ้งค่ะตั้งใจว่าจะมารีวิวฉากนี้ให้ทุกคนดูนี่แหละน้องกำลังจัดราคาโปรสั่งเลยที่ตะกร้าเหลืองตรงแคปชั่น
แต่